สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ตี้เถียนยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าฝึกฝนมานานเกินไป ภัยพิบัติสายฟ้าของข้าต้องเป็นภัยพิบัติแห่งสวรรค์และโลก และมันเป็นภัยพิบัติแห่งสวรรค์และโลกตลอดกระบวนการทั้งหมด หากมันเพิ่มภัยพิบัติแห่งความโกลาหลที่นายน้อยของข้าจะต้องเผชิญ ข้าก็ไม่สามารถจินตนาการออกได้จริงๆ ดังนั้นวันนี้ ข้าอยากจะเตือนพวกท่านว่า พวกท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่างมาก เพื่อที่จะทะลุทะลวงออกไปนอกจากนี้ พวกท่านจะต้องพยายามรับมือด้วย มันเป็นความหายนะครั้งใหญ่ วิธีที่เจ้าฝึกฝนร่างกายด้วยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างนั้น ดีมาก เพื่อให้ร่างกายของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น หากเจ้าสามารถลองใช้ภัยพิบัติแห่งสายฟ้าของสวรรค์และโลกมาฝึกฝนได้ มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเจ้าในการเอาชนะภัยพิบัติ มุมปากของหลานเซียนโยกระตุก เมื่อเขาเริ่มฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างเป็นครั้งแรก มันเกือบจะฆ่าเขาแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะการปกป้องของพ่อของเขา และถ้าไม่มีพลังชีวิตเพียงพอในดาวเทียนหลงเขาอาจจะตายไปแล้ว มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติกับการใช้ภัยพิบัติของสวรรค์และโลกเพื่อฝึกฝนตัวเขาเอง ภัยพิบัติของสวรรค์และโลกและภัยพิบัติของสายฟ้าแห่งธาตุจะเป็นสิ่งเดียวกันได้หรือไม่ วันนั้นเมื่อแม่มดบัวแดงเฉินอู่จูทะลุทะลวงไปได้ หลานเซียนหยูสัมผัสได้ถึงพลังแห่งสวรรค์และโลกที่เคลื่อนไหวอย่างแท้จริง ที่ไม่สามารถอธิบายง่ายๆว่าเป็นการสยองขวัญได้อีกต่อไป ผู้อาวุโสตี้เถียนแม้ว่าข้าจะต้องการฝึกฝนให้หนัก แต่ข้าก็กลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ข้าไม่สามารถควบคุมธาตุแห่งความมืดได้ไม่เพียงพอสำหรับเจ็ดธาตุ หลานเซียนหยูพูดด้วยความสับสน ตี้เถียนพูดเบาๆว่า เจ้าทำไม่ได้ แต่เจ้าก็มีข้า ข้าสามารถช่วยเจ้าปรับการใช้ธาตุแห่งความมืดในนั้น เพื่อสร้างการทำงานร่วมกันของธาตุทั้งหกของเจ้าได้ อะไรนะ สามารถประสานได้งั้นเหรอ หลานเซียนหยูมองไปที่เขาได้อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง หากเจ้าต้องการเปลี่ยนพลังของธาตุให้เป็นภัยพิบัติจากสายฟ้า ก่อนอื่นเจ้าต้องสร้างสมดุลของธาตุจากนั้นจึงบีบอัดองค์ประกอบเหล่านั้นเพื่อหลอมรวมกับธาตุต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อสร้างพลังอันน่าทรงพลังภัยพิบัติสายฟ้าไม่ใช่เรื่องตลกแม้ว่าหลานเซียนโหยจะคิดว่าร่างกายของเขายังคงแข็งแกร่งมาก หากภัยพิบัติจากสวรรค์และโลกที่เกิดจากธาตุทั้งเจ็ดระเบิดในร่างกายของเขากี่ชีวิตก็ไม่เพียงพอใช่ไหม ตี้เถียนพูดขึ้นว่ามันจำเป็นต้องได้รับการทดสอบ ควรต้องใช้ความพยายามหลายครั้งก่อนที่ธาตุจะมีเสถียรภาพตราบใดที่มันมีเสถียรภาพก็ไม่น่าจะมีปัญหาข้าเป็นเพียงท่านนายน้อยของข้า ข้าจะไม่ให้คำแนะนำนี้อย่างแน่นอนแต่ทว่านายน้อยของข้าตอนนี้เจ้าก็มีพ่อและแม่คอยช่วยเหลือเจ้าทั้งสองจะช่วยเหลือคนหนึ่งจะเสริมการป้องกันของเจ้าและอีกคนจะช่วยเจ้าควบคุมธาตุมันน่าจะทำได้เมื่อร่วมมือกัน หลานเซียนโหยหันไปมองพ่อและแม่ของเขา กูเย่และถังโอหลินขมวดคิ้วถังโอหลินพูดขึ้นว่าตามทฤษฎีแล้วมันเป็นไปได้แต่ก็ยังค่อนข้างอันตรายท่านแม่ของเจ้ารู้ดีที่สุดเมื่อพูดถึงธาตุต่างๆเจ้าคิดอย่างไร ประโยคสุดท้ายถูกถามอย่างเป็นธรรมชาติกับกูเย่นา กูเย่นาพูดขึ้นว่าแน่นอน ข้าสามารถช่วยเซียนโหยควบคุมพลังของธาตุได้ข้าสามารถใช้มันเองเพื่อสร้างภัยพิบัติสวรรค์และโลกได้แต่ร่างกายของเขาข้าไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถต้านทานได้ไหมข้าจะให้พลังงานชีวิตส่วนหนึ่งแก่เขาแต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลหรือไม่เพราะข้าไม่ได้ใช้มานานแล้ว เมื่อเขาเอาชนะภัยพิบัติอย่างน้อยเขาก็ต้องเผชิญกับภัยพิบัติของสวรรค์และโลกและอาจเผชิญกับความหายนะแห่งความโกลาหลในภายหลังและไม่ต้องพูดถึงภัยพิบัติสายฟ้าของอสูรเทพตี้เถียนที่ติดมากับเขาด้วยตี้เถียนมีประสบการณ์ เก้าแสนเก้าหมื่น ปีในแง่ของการฝึกฝนเขายังเป็นราชามังกรดำตาทองซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มังกรชั้นนำที่ทรงพลังอย่างแท้จริง เขาฝึกฝนมาเป็นเวลา เก้าแสนเก้าหมื่น ปีแล้วและไม่สามารถทะลุทะลวงและกลายเป็นเทพได้ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าภัยพิบัติสายฟ้าที่เขาต้องเผชิญเมื่อกลายเป็นเทพนั้นจะทรงพลังขนาดไหนดังนั้นจึงมีแนวโน้มว่าจะไม่เพียงพอในการสะสม หลานเซียนโหยก็มีลักษณะนี้ในปัจจุบันหลานเซียนโหยต้องการการสั่งสมที่มากขึ้น ความรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและการเตรียมการที่ดีขึ้น การแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรในระดับที่สูงขึ้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดตามธรรมชาติด้วยจิตสำนึกของเขาที่เป็นหนึ่งเดียวกันหลานเซียนโหยจึงไม่รีบร้อนที่จะควบคุมร่างกายของเขา แทนที่จะสนใจธาตุภายในขั้นแรกให้ตัวเองสงบลงและดื่มด่ำไปกับการรับรู้ของร่างกาย แกนมังกรส่องแสงเล็กน้อยและกระแสวังวนเลือดหมุนรอบแกนมังกรในทะเลแห่งจิตวิญญาณ แกนมังกรจิตวิญญาณก็เปล่งประกายด้วยความสุขใสเช่นกัน แกนมังกรทั้งสองสื่อสารกันก่อให้เกิดสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลกในร่างกายของเขา พลังงานไหลเวียนและสะสมตามธรรมชาติและร่างกายได้รับการบำรุงอย่างละเอียดด้วยพลังงานของเทพเจ้ามังกรที่เถียนกล่าวว่าไม่มีสัตว์วิญญาณประเภทพืชอายุแสนหรือสองแสนปีงั้นเหรอพลังงานชีวิตของพวกมันเหมาะสมที่สุดบนเรือรบต้าเผิงเกาะเงินพวกมันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วเมื่อพวกมันไปถึงดาวเทียนหลงแล้วพวกมันก็สามารถดูดซับกลับคืนมาได้โดยธรรมชาติ ถังเหรินหัวเราะทันทีและพูดว่าอสูรเทพผู้อาวุโสท่านเล่นเกมหมากรุกครั้งใหญ่แล้วตี้เถียนกระแอมและพูดว่า ข้าก็มีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวเช่นกันถ้าข้าสามารถทำลายพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนายน้อยของข้าจากนั้นระดับพลังจิตของข้าก็จะมีระดับความเป็นอิสระในอนาคต ตราบใดที่นายน้อยสร้างอาณาจักรพระเจ้าขึ้นมาใหม่และสร้างเผ่าพันธุ์มังกรขึ้นมาใหม่ข้าจะมีความเป็นไปได้เป็นราชามังกรอย่างอิสระดังนั้นผมมั่นใจได้เลยว่า ข้าเป็นคนที่อยากให้นายน้อยประสบความสำเร็จมากที่สุด หลานเซียนโหยมองดูท่าทางลังเลใจของพ่อแม่ของเขาและเข้าใจว่าตามทฤษฎีแล้วคำกล่าวของตี้เถียนจะต้องเป็นไปได้แต่ก็ยังมีอันตรายอยู่บ้าง การฝึกฝนด้วยภัยพิบัติแห่งสวรรค์และโลกได้รับชัยชนะจริงๆถ้าเป็นไปได้มาลองดูไหมลองทำทีละขั้นตอนเช่นเดียวกับตอนที่ข้าใช้บททดสอบสายฟ้าธาตุเพื่อควบคุมร่างกายตอนนี้เมื่อข้าใช้สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างร่างกายของข้ายังคงมีแรงกดดันอย่างมาก กล่าวอีกนัยหนึ่งในความแข็งแกร่งของร่างกายของข้ายังไม่อาจต้านทานพลังแห่งความทุกข์ยากหรือว่าภัยพิบัติสายฟ้าแห่งธาตุที่ระเบิดในร่างกายของข้าได้ หากข้าสามารถฝึกฝนร่างกายให้เข้าใกล้การฝึกได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนอกจากนี้ข้ายังได้สะสมบางส่วนไว้ด้วยมันเป็นพลังงานจากเสามังกรครั้งที่แล้ว พลังงานของเทพเจ้ามังกรดึงออกมามันควรจะปลอดภัยกว่าถ้ารวมเข้ากับภัยพิบัติของสายฟ้าสวรรค์และโลกและพลังของมังกรในการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกาย ถังเหรินมองดูกูเย่นาและพูดขึ้นว่า ข้าจะฟังเจ้า กูเย่นามองไปที่พวกเขาเธอก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าลองดูสิการควบคุมพลังงานของเขาเองของตี้เถียนยังคงคุ้มค่าที่จะไว้วางใจยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ความแข็งแกร่งของเซียนหยูเพิ่มขึ้นหนึ่งจุดแล้วเขาจะปลอดภัยกว่าบนดาวเทียนหลง ถังหลินกล่าวว่าเอาละเรามาลองดูกัน ข้าจะรับผิดชอบในการปกป้องร่างกายของเขา และเจ้าจะช่วยเขาควบคุมธาตุต่างๆ ที่เถียนกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นโดยไม่ชักช้าพวกเราต้องทำข้อตกลงกับสัตว์วิญญาณประเภทพืชก่อนเมื่อจำเป็นพวกเขาจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนพลังงานชีวิต หลานเซนยูกล่าวว่าข้าจะไปคุยกับผู้อาวุโสสูเราดูสิว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือพวกเราได้ไหม เพื่อตอบสนองต่อคำขอของหลานเซนโยสัตว์วิญญาณประเภทพืชจึงไม่ลังเลดังนั้นพวกเขาจึงตอบตกลง นอกเหนือจากประเด็นอัตลักษณ์ของหลานเซนโยเพียงเพราะเขานำสัตว์วิญญาณประเภทพืชจำนวนมากไปที่ดาวเทียนหลงเพื่อที่พวกเขาจะได้เร่งการวิวัฒนาการของพวกมัน ความโปรดปรานนี้ไม่สามารถตอบแทนได้ด้วยพลังงานชีวิตเล็กๆน้อยๆ ในขณะนี้สัตว์วิญญาณประเภทพืชต่างพูดกันว่าตราบใดที่พวกเขาไม่ดูดพวกมันให้แห้งพวกเขาสามารถใช้พลังงานจากพวกมันแบบใดก็ได้ที่พวกเขาต้องการ หลานเซียนหยูขอให้ติงซูฮานขับเรือรบต้าเผิงเกาะเงินและสหายคนอื่นๆก็คอยช่วยเหลือเขาหลานเซียนหยูและพ่อแม่ของเขาก็เข้าไปในห้องใหญ่พร้อมกับสัตว์วิญญาณประเภทพืช เรือรบต้าเผิงพุ่มเกาะเงินบินเร็วมากและพวกเขาสามารถไปถึงพื้นที่ใกล้กับกองเรือที่เจ็ดได้ภายในสามวันดังนั้น เขาจึงมีเวลาเพียงสามวันในการลองหากสิ่งใดทำไม่ได้ก็ทำได้แค่ยุติเท่านั้นท้ายที่สุดหลานเซียนหยูไม่กล้าลองทำง่ายๆโดยไม่มีพ่อแม่ของเขาอยู่ตรงนั้นซึ่งอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ในห้องขนาดใหญ่สัตว์วิญญาณประเภทพืชจำนวนมากนั่งอยู่ในวงกลมด้านนอกพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยด้วยการฝึกฝนของพวกเขาพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ทั่วทั้งห้องจึงเกินกว่าของเมืองท้องฟ้านิรันดร์ตามธรรมชาติหลานเซียนโหยถังโอเหรนโกเย่นานั่งอยู่ตรงกลาง เรามาเริ่มกันเลยถังโอเหรนพูด ตกลงหลานเซียนโหยเห็นด้วยโดยมีพ่อแม่ของเขาอยู่ข้างหลังเขาเขารู้สึกมั่นใจและยังมีความคาดหวังอยู่บ้าง การฝึกฝนของเขามีความก้าวหน้าอย่างมากหลังจากไปที่ดาวเทียนหลงเหตุผลสำคัญที่สุดคือมาจากการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ฝึกฝนด้วยพลังมังกรหรือร่างกายที่ฝึกฝนด้วยภัยพิบัติสายฟ้าธาตุก็ช่วยเขาได้อย่างมากให้ความสามารถในการรักษาตัวเองสุดยอดแก่เขา วันนั้นมีการต่อสู้กับเย่โม่หยงพี่ชายคนโตในร้านด้านในแม้ว่าเขาจะด้อยกว่าเย่โม่หยงในแง่ของความแข็งแกร่งก็ตาม หากเป็นการเอาชีวิตและการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายเว้นแต่เย่โม่หยงจะทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพได้ เขาน่าจะเป็นผู้ชนะในที่สุดเนื่องจากเย่โม่หยงทำให้เขาบอบช้ำได้แต่เป็นการยากที่จะฆ่าเขาและด้วยความสามารถในการฟื้นตัวของเขา หากเขายังคงสู้ต่อไปเย่โม่หยงก็มีแนวโน้มที่จะแพ้การแข่งขัน เช่นเดียวกับฉีเทียนหลง การต่อสู้ครั้งนี้ยังทำให้หลานเซียนโหยได้รับข้อมูลเชิงลึกมากมาย เหตุผลที่เย่โม่หยงมีพลังก็เนื่องมาจากความเชี่ยวชาญของเขา เมื่อต่อสู้กับเขาหลานเซียนโหยรู้สึกได้ว่าดาบของเย่โม่หยงควรมีความสามารถพิเศษและไม่ใช่ดาบธรรมดา ตั้งแต่ต้นเย่โม่หยงละทิ้งลักษณะพิเศษของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา และมุ่งเน้นไปที่การใช้ดาบเท่านั้น เจตจำนงดาบที่ใกล้เคียงกับระดับกฎนั้นน่ากลัวที่สุด ในระหว่างการต่อสู้เย่โม่หยงไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆเลย กล่าวในหนึ่งทักษะวิญญาณของเขาได้รับการบูรณาการเข้ากับทักษะดาบของเขาอย่างสมบูรณ์ และไม่จำเป็นต้องใช้มันเป็นพิเศษ แต่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมความแข็งแกร่งของเขาถึงน่ากลัวมาก แม้แต่สายฟ้าแห่งความตายของหลานเซียนโหยก็ไม่สามารถหยุดการระเบิดของเจตนาดาบของเขาได้ แม้ว่าความรู้ของหลานเซียนโหยจะไม่ครอบคลุม แต่เขามีพลังของทั้งราชามังกรทองและราชามังกรเงิน เขามีทักษะวิญญาณความสามารถและวิธีการต่อสู้ที่ค่อนข้างหลากหลาย หลังจากการฝึกฝนบนดาวเทียนหลง การพัฒนาของการแข่งขันมังกรพังงาดและการแข่งขันในครั้งนี้ กับเย่โม่หยงหลานเซียนโหยเริ่มเข้าใจเส้นทางของตัวเองทีละน้อย ทิศทางโดยรวมของเขาเป็นไปตามธรรมชาติในการฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง ในทิศทางของการฟื้นคืนชีพของเทพเจ้ามังกร และในกระบวนการนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือรวมพลังของเขาให้มากขึ้นเรื่อยๆ เทคโนโลยีพูดง่าย แต่จะทำได้จริงต้องใช้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่องและลึกซึ้ง เช่นเดียวกับครั้งนี้ หอกมังกรทอง ระดับอาวุธ และง้าวนรกสวรรค์ ระดับอาวุธสุดยอด ได้ใช้พลังที่แท้จริงในมือของเขา เขาจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร เขาจะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันได้อย่างไร หลานเซียนหยูเชื่อว่าการเริ่มต้นจากพื้นฐานเป็นวิธีที่ดีที่สุด ร่างอันทรงพลังของราชามังกรทอง ธาตุอันทรงพลังของราชามังกรเงิน การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลังงานและพลัง นี่คืออดีตของเทพเจ้ามังกร พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหากเขาต้องการเป็นเทพเจ้ามังกรอีกครั้ง เขาจำเป็นต้องรวมทั้งสองเข้าด้วยกันอย่างต่อเนื่อง และในขณะเดียวกัน ก็ทำให้แต่ละอันแข็งแกร่งขึ้น ความยากลำบากของสายฟ้าธาตุรวมกับการฝึกฝนพลังมังกรคือทิศทางที่หลานเซียนโหยได้ค้นพบด้วยตัวเอง ด้วยวิธีนี้เขาจึงมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สะสมอย่างต่อเนื่องรอความก้าวหน้า เดิมทีเขาคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แต่ทว่า หลังจากฟังคำพูดของอสูรเทพจี้เถียนแล้ว เขาก็ตระหนักว่าการพัฒนาของเขาแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากวิญญาจารย์ธรรมดาที่ทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพ วิญญาจารย์ธรรมดาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากของสายฟ้าธาตุและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาเช่นเดียวกับแม่มดดอกบัวแดงเฉินอู่จูจะต้องทนทุกข์ทรมานต่อภัยพิบัติเล็กน้อยของสวรรค์และโลก และเมื่อเขากำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติมีแนวโน้มว่าภัยพิบัติของสวรรค์และโลกจะเพิ่มขึ้นและเขาอาจจะเผชิญกับภัยพิบัติแห่งความโกลาหลในภายหลัง นอกจากนี้เขาจะได้รับภัยพิบัติหายนะของเทพอสูรด้วยตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เพราะมันจะติดตัวของอสูรเทพมาด้วย อสูรเทพจี้เถียนมีระดับการฝึกฝนถึง เก้าแสนเก้าหมื่น ปี และเขายังเป็นราชามังกรดำตาทอง ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มังกรชั้นนำที่ทรงพลังอย่างแท้จริง เขาไม่สามารถทะลุทะลวงและกลายเป็นเทพเจ้าได้ในรอบ เก้าแสนเก้าหมื่น ปีใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าภัยพิบัติจากสายฟ้าที่เขาจะต้องเผชิญนั้นทรงพลังเพียงใด เมื่อเขากลายเป็นเทพเจ้าดังนั้น การสะสมตามวิธีการปัจจุบันของเขาก็อาจจะไม่เพียงพอ สิ่งนี้ต้องการการสะสมที่มากขึ้น มีรากฐานที่ลึกขึ้น และการเตรียมการที่ดีขึ้น การฝึกฝนแบ่งเบาบรรเทาร่างกายในระดับที่สูงขึ้น เป็นวิธีที่ดีที่สุดตามธรรมชาติ ด้วยจิตสำนึกของเขาที่เป็นหนึ่งเดียวกับหลานเซียนโหยจึงไม่รีบเร่งที่จะควบคุมธาตุในร่างกายของเขา แต่ก่อนอื่นให้สงบสติอารมณ์ลง ร่างทั้งหมดจมอยู่ในการรับรู้ถึงร่างกายของเขา แกนมังกรส่องแสงเล็กน้อยและกระแสวังวนสายเลือดหมุนวนรอบแกนมังกร และในทะเลแห่งจิตวิญญาณ แกนมังกรจิตวิญญาณก็ส่องประกายด้วยความฉลาดเช่นกัน แกนมังกรทั้งสองสื่อสารซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลกในร่างกายของเขา พลังงานไหลและสะสมตามธรรมชาติ ร่างกายได้รับการบำรุงอย่างประณีตด้วยพลังงานของเทพเจ้ามังกร ตอนนี้แสงสีทองและสีเงินมองเห็นได้เพียงแผ่วเบาเท่านั้น แต่หลานเซียนหยูรู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้บูรณาการเข้าด้วยกันอย่างแท้จริง สิ่งที่เรียกว่าการหลอมรวมในร่างกายของเขาเป็นเพียงการรวมกันเบื้องต้นเท่านั้น สายเลือดของเขายังคงเป็นของราชามังกรทอง บวกกับราชามังกรเงิน ไม่ใช่สายเลือดเทพเจ้ามังกรที่แท้จริง พลังลมปราณและพลังสายเลือดนั้นหนาและแข็ง และเมื่อเขามองเข้าไปข้างในอย่างตั้งใจ รัศมีสายเลือดที่มองไม่เห็นก็เล็ดลอดออกมาเช่นกัน สัตว์วิญญาณประเภทพืชที่นั่งอยู่ในวงกลมด้านนอกรู้สึกได้โดยธรรมชาติในทันที และพวกมันทั้งหมดก็นั่งตัวตรง รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานของมังกรอย่างเงียบๆ นี่คือรัศมีสายเลือดระดับสูงสุด และไม่มีความประสงค์ร้ายต่อพวกเขา เพียงแค่เข้าใจความลึกลับที่อยู่ในรัศมีสายเลือดประเภทนี้ ก็มีประโยชน์อย่างมากต่อสัตว์วิญญาณประเภทพืชเหล่านี้ ชั่วครู่ต่อมาพวกเขาเห็นร่างของหลานเซียนหยูสว่างขึ้น รัศมีสีจางๆเริ่มสว่างขึ้นจากหน้าอกของเขา ชิ้นส่วนของเกล็ดหลากสีปกคลุมร่างกายของเขาทันใดนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะกลายร่างเป็นมังกร โดยที่ทั้งตัวของเขาปกคลุมไปด้วยเกล็ดหลากสีสัน ธาตุในร่างกายไหลเวียน และธาตุทั้งหกเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ภายใต้การควบคุมของหลานเซียนหยูธาตุทั้งหกในอากาศหมุนวนไปรอบๆ ที่นี่มีธาตุไม่มากนัก เพราะมันอยู่ในอวกาศดังนั้นธาตุประกอบทั้งหกจึงมาจากหลานเซียนหยูเองมากที่สุด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ